ถือมา
งวดแรก
สี่สิบห้า
ที่มันออกของวดแรกได้ของกระปูเนี่ยผู้
ทั้งบนทั้งล่าง
ครับ
ถือถือแสนห้า
เลยค่ะ
ครับ
สองแล้วแต่ว่าคนสิขอได้เขาไปบำเพ็ญก่อน
ศูนย์สองได้เต็มนะ
ครับ
เต็ม
ปรากฏอยู่หั่น
เต็ม
เกือบเดือนหนึ่งงวดแรกเลยปรากฏปุ๊บสามหมื่นหูว่าสิได้เงินเลขแล้ว
ศูนย์สองได้เก้า ห้าเก้าได้สี่ห้า
ครับ
นี่ศูนย์สองได้เต็มเลย
ออก อันนี้บักหลอดเด้ตะกี้ยังบ่รู้จักทูบเด้
แต่ว่าอันนี้หกห้านี่เราตัว
บักหลอดเด้นี่
หกห้า
บักหลอดอย่างเดียวเด้เพราะเสื้อมันบักหลอด
ครับผม
สวดมาตั้งแรกเก้าเจ็ดศูนย์ แต่ว่าสมมติว่าเก้าเจ็ดศูนย์ เก้าเจ็ดศูนย์ เอาตัวท้ายเป็นหลักร้อยกลับโลกมันกลับกัน ศูนย์เก้าเจ็ดเด่นเก้าเจ็ด ออกเก้าเจ็ดล่างตัวเดียวบ่ต้องกลับ
อืม
มันออกศูนย์เจ็ดพร้อม
อืม
เจอกุดแฮดังซ้นกันเดชะบุญ เลขข่อย บ่ขอให้ลบ ลบอีหลี งวดแรกถือหน้าข้างบน งวดสอง ศูนย์ศูนย์สามข่อยให้
อืม
เป็นยังกติมันออกสามศูนย์ศูนย์เอาตัวท้ายมันไปคือเก่า
อืม
ออกศูนย์มันบ่ล่ะ ศูนย์ศูนย์สามข่อยให้ ออกหกศูนย์สาม เด่นบนอย่างตัวเดียว
อืม
ออกศูนย์สาม งวดนั้นเจอกุดแฮอีกกุดแฮลบอีกกุดแฮออกเก้าสามแม่นบ่น่าข่อยจำได้
อืม
เก้าสามนี่ กุดแฮรับของข่อยนี่สบายสบายเลยรับบ่อั้นเขาบ่บ่ดังบ่เจอไม่เจอ
อืม
ขอให้ลบหานะงวดนี้กัน งวดนี้ลบ อ่าจะมั่งรอดไผสิเสื้อเท่สั่งนี่ข่อยอยากให้บ่ให้เฟคือมวยเนี่ยถ้าแม่นต่อยแต่บ่แม่นสิเต้นอยู่มันบ่มีน้ำหนักเด้ แต่ผู้สิเดิมพันแต่บ่กล้าเด้แต่มัดนักนี่มั่นใจเด้แทงแต่แม่นบ่ มันเข้าไปคือเขาทรายนี่จ้วงจ้วกจ้วกเอาโลด
ดึกเอาดึกเอาแล้วบ่ปู่
โอ้ ยเนี่ยมันได้เป็นกอบเป็นกำ
อืม
อันคือว่าหมายความว่าเต้นนี่หมายความว่าเสื้อผู้นั้นเสื้อผู้นี้จักสิแทงตัวใดกันมันต้องมีสถิติ
ครับ
มวยนี่ซกมาจากไฟสถิติแปดไฟไม่เคยแพ้ดิ เจ้าเล่นเจ้าจะเป็นรองเขาแหละแม่นบ่เอาเจ้าเดิมไผ
ครับ
เมื่อจะค้นหา ผู้ใดที่แม่นมีมีสถิติแต่บ่เที่ยงคือกันแต่ว่ามันประกอบกันหลายอย่าง การเฮ็ดเลขนี่หนึ่งเนี่ยตัวเฮาก่อนเด้ เฮาต้องเฮ็ดในศีลในธรรมก่อนเด้ต้องภาวนาก่อนเด้ บ่แม่นนอนกดสอดไปสวดโอโลนโอ้ยทางเนาะ ต้องฝึกมาธินี่บ่โหต้องเทื่อนั่งนี่โตหายผู้ใดนั่ง เทื่อนั่งฮอดตีฮอด ตีหนึ่งหกทุ่ม ฮอดแจ้งนั่งนี่ในป่าบ่แม่นสิไปนอนกดสอดๆสิเอาง่ายโอ้ยบ่มีความดีเพิ่นบ่ให้คือกันเนี่ย
อืม
เออถามโยมบ่นี่ขอยังเจ้ายังบ่เว้าบ่จบ
ครับ
เป็นฟ้านแล่นออกมาจากดอน งวดศูนย์สาม แล่นเข้าบ้านพ่อออกในเห็นนี่เรียกเรามาหล่น กวงงามงามฟ้านดอกตัวเป็นจุดแดงๆนะขาวๆนะ เต้นด้อยด้อยตะกี้มันแปลนเนี่ยมองนั่นน่ะ ก็เจ้าไถใหม่ๆเอ้ามันฟาดอีหยังมาจากไหน แต่หลวงพ่อเจ้าพ่อฮู้แล้วล่ะ มันเป็นฟานมันแฝงให้เฮ็ดสิมีโศกแต่ปฏิหารย์อะไรไป
ครับ
แล่นเข้าบ้านพ่อออกนี่เห็นโอ้ฟานฟานว่าซั่นฟานจะอยู่มาจากปีมีฟานหมด แล้วแต่ไล่ไปบอกพ่อออกเจ้าสาธุเอาแล้วเด้อคนที่ถึงเลขเบิดเบิดเบิดบ้านแน่นอน
ครับ
แสดงฤทธิ์ให้เห็นในฝัน ศูนย์สามแม่นอีหลีกว่าจะได้สมปรารถนา เราได้มาเจ็ดแสนบ่โอ้เป็นน้ำบุญอีหลีแสดงว่าห้องแพ้บุญให้เพิ่นเพิ่นดีใจหาวดองๆงวดนั้น
อืม ครับ
โอ้เฮ็ดอีหลีตะกี้มาตะกี้เขาปริวาสสามป่าเด้
ครับ
ปีนี้บ่ได้เข้าปริวาสเฮาบ่รู้จัก มาอยู่หม้องนี้บ่รู้จักครูบาอาจารย์พาไปปริวาส เพราะเฮาแต่มัวแต่เฮ็ดแต่น้ำเลขอยู่หม้องนี้แต่บ่ได้เข้า
แถบนี้บ่มีแม่นบ่
งวดนี้ปีนี้ยังบ่ได้เข้าปริวาสจักป่าเลย
บ่
เข้าปริวาสเพราะหยังเพราะสำลักศีลให้บริสุทธิ์ต้องอาบัติ บางทีเฮาบ่อาบัติมันแต่อยู่ได้กินสิบอย่างนั่นแหละ
ส่วนใหญ่ทางพุ่นเนาะทางภาคเหนือเขาเอาเพิ่นปริวาส
อืม โอ้หลวงพ่อเข้าป่าปริวาสสามป่ากันอยู่ ปีห้าหกอยู่บ้านโนนประเสริฐ
อืม
คนนั้นออกสี่สามห้าบ่มีผู้เชื่อดอกห้าบาทสิบบาทงวดสองให้สองเจ็ดจำได้สองเจ็ดตัวหนาประจำก็ได้งวดงวดที่สามเนี่ยหนึ่งสองสามงวดที่สี่ออกหกแปดสี่
อืม อืม
สี่งวด ติดเลยนี่นี่เขาสามป่า
อืม
แต่ว่าหากได้ปัจจัยบ่หลายเขามาให้เนาะตะกี้บ่ได้ยุ่งเด้ ทุกมื้อนี่ลงมือเองเลยขี้คร้าน
ครับ
มันเสียความรู้สึกแหม่ นี่กลับมาพุ่นมาเด้มาเข้าป่าอยู่สำนักสงฆ์หั่น
ครับ
มองนี่เนาะเป็นวัดป่าเป็นปราสาท มาแต่บอกโยมอีกถึกอีก
อืม
เมื่อนั้นออก ให้สองศูนย์ออกสองศูนย์แล้วงวดสองให้สองเจ็ดออกสองเจ็ด
อืม
ยายเนี่ยเราอยู่กรุงเทพเราเป็น ลูกน้องของไอ้นี่ลูกน้องเราเป็นคนใส่ เราไปบอกเจ้านายขอตัวโหบุญคอยนั่นแหละ
ครับ
ไปบอกแล้วถือแล้วตั้งหลายล้าน
อืม
ตอนแรกเราโทรมา ฮัลโหลโอ้มันไผ่นอเนี่ย อาจารย์ใช่ไหมใช่แล้วโยมรู้จากเบอร์อาจารย์เองก็ลูกลูกน้องมันบอกว่าสัตว์
อืม
เหรอ เดี๋ยวจะถวายปัจจัยสักหกหมื่นนะว่าสัตว์หวยโอ้ บุญแท้มันหล่นทับเรา ฟัง แล้วแล้วอุ่นเศร้าได้เดี๋ยวจะโอนให้มาอีกมื้อนึงเราเราเปลี่ยนใจเราโทรมาบอกอาจารย์ไม่โอนเลยนะห่วยตกใจว่าบ่โอนวะแต่บ่ได้ว่าดอกว่าเดี๋ยวไปเองว่าสัตว์เออบอกมันจบนะไป ไว้เองว่าโอ้เราเอามาให้
โอ้ยหลายอย่างในหลวง
อืม
เราเอามาให้โอ้ยสอง
พ่อเอ้ย
เราเอาซื้อนี่แหละ
แสน
เออ
เราเอาตรงตรงดีดิ
โอ้ยอยากอยากฟังความฝันแล้วปู่เอ้ย
เราเอามาให้สองแสนจน ได้บุญเนี่ย
อืม
จ้ะ
เจ้าเสื้อว่ามันดลบันดาลเทวดาไป
ตื่นหมดเลยติ
ตกใจเนาะ
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่โอนเลยนะบาสันห่วย อย่างใดน้อบ่
โอ้ยหัวจะถอน
ย่านเขาเจ้าเป็นบาป
อืม
ตัวเฮาเนาะไอ้คนละให้โทษมันเจอมาบ่อยไหม
พระตื่นสิว่าโยมสิบ่มา
มันเจอมาบ่อยไหมแต่นี่เราเป็น ถ้าเราได้เห็นเราสิเห็นอยู่ดอกอยากให้รู้เบอร์โทรให้เราให้รู้จักเบอร์โทรหานะ
อืม
ฝากเราเลยเราเป็นพันโทหญิงอยู่เราอยู่ปทุม
อืม
แต่เรารู้อะไรเบอร์โทรไปนะถ้าเราจะโทรหาบุญเราเบิดกับข่อยเอง
ครับ ครับ
ถ้าเราได้เห็นใน YouTube เนี่ยว่าคิดฮอดเราเด้ เราเราบอกเป๊ะเป๊ะยายนี่โอ้เขามาเฮ็ดพิธีเราให้หมื่นห้าหมื่นหมื่นห้าพุ่นเด้เฮานี่ว่าพันสองพันแหมโอ้หมื่นห้าพุ่นว่ะ
อืม
เออเราให้บุญดีเออสมมุติเขาร่ำเขารวยเนี่ย
ครับ
มาให้สองแสนขอจะถวายพระไปสองหมื่นเพิ่นสิไปรับพระบ่มีเงินเออนี่แหละ ยุ่มกันอย่ามาขัดกันพระน่ะ
ครับ
ให้ไปสองหมื่น ถ้าขัดแล้วมัน <laughs> บาทนึงแต่บ่อยากให้เด้อ <laughs> แม่นบ่
อันนี้เฮาเปิดแล้ว
อืม นั่นแหละ มื้อนี้ฝันได้อเข้าเรื่องแล้วเนาะ
ครับเข้าเรื่องนี้ไป
จั่งซั้นตัวอยากฟัง
เข้าไปว่ายาน
อาจารย์
แต่โดน
นี่ไปจุดแล้วก้าวขึ้นมานะโมขึ้นแล้วสักแค่ขึ้นจังได้เลขมันขึ้นแดงจึ้งครึ่งในตาในบ่เคยเห็นเด้นี่แต่เฮ็ดมานี่
ขึ้นในต้นไม้บ่ปู่
ขึ้นในตาเจ้าของนี่แหละ
โอ้ขึ้นในตาโอ้
ข่อยจะเว้าข่อยบ่เว้าซื่อแต่ข่อยบ่อธิษฐานข่อยสิบ่เว้า ข่อยต้องอธิษฐานบอกเจ้าก็ข่อยจะมาสะพายเจ้านี่แหละ
ครับ อืม
โอ้แดงจึ้งครึ่งยังว่าสี่สองแปด
เอ้า ตัวจุดธูปมื้อนั้นตัวนี่
เออ มันเห็นก่อนนะมันเห็นก่อนเลยเด้แต่ยังบ่มั่นใจว่าเลขธูปมันสิตรงกับข่อยบ่สิตรงกับตั้วใดข่อยบ่ฮู้ยังว่าโอ้ตรงเลยขนลุกอยู่เลย
ตัวเฮาทำพิธีมื้อนั้น โอ ก่อนก่อนหน้านี่คือปู่เข้าไปอ่าอธิษฐานจิตไปนั่น
เนี่ย
เลขขึ้นในตาเลย
เออยังงงเฮ็ดมานี่เคยเฮ็ดมานี่บ่เห็นไหม
สี่สองแปดนี่
บ่เคยเห็นแบบนี้เลย
บ่เคยเห็นเห็นแต่เห็นอยู่เทื่อนึงอยู่ที่อยู่อยู่หม่องผีแต่โหง
ครับ
แต่ว่าหากบ่ได้มาเห็นคือจังซี่
อืม
นั่งเอาซื้อมันขึ้นโอ้ยเมื่อยบ่ได้บ่เอาเลยล่ะงวดมันออกแปด ห้าหนึ่งแปดงวดนั้นจำได้ ออกสิบแปดข้างล่างขึ้นข้างบน
อ๋อที่เราว่าเมียแล้วเฮ็ดเท่าใดนั่งหลายก็บ่ได้เป็นเลขนี่เลยบ่เอา
โอ้ยบ่ได้แต่เบาแล้วเอายากเก้ามื้อแล้วเนาะเมื่อยว่าซั่น
อืม
โอ้ยเมื่อยแต่เฮ็ดจังซี่แล้วว่ามันหล่นแหม
อืม
อืม
ห้าหนึ่งแปดนี่แหละด้วยจิตปล่อยวางนี่มันขึ้นโอ้ ของบ่
ว่ามาขึ้นบัดเฮาปล่อยว่าง
คิดว่าเฮาเบิดอะไรตายอยากน่ะนี่แหละจิตมันว่างน่ะว่ามันหล่นไหมให้ไหม บ่เชื่อแล้วบ่เชื่อเนาะก็เลยมาบัดนี่มาเพิ่มเพชรนี่
ครับ
รถสีเหลืองนี่มาบอกว่าถึกเนี่ยพอนะเอาเลขไปปล่อยอีก
อืม
ถึกเลขเพิ่นว่าดังกันโอ้ยอาจารย์ว่ามันถึกเลขกันหลายเนี่ยพอเพิ่นให้ห้าหนึ่งแปด มันเลขน้ำพอเด้น้ำพอนี่โอ้จะเลขข่อยเนี่ยว่าแม่นว่าว่าซั่น โอ้ยเอาไปเอาไปขายเนี่ยพอนี่ขายแต่บ่ได้ว่ากันดอก จังซั่นแหละ
เอาอันนี้ก็เห็นหางเดียวเลยตัวนี้
เอออันนี้กันข่อยเห็นปุ๊บมานะโอ้แล้วบ่กล้าสิบอกให้ดอกมันตรงอยู่แหละแต่ว่ายังบ่มั่นใจต้องมาอธิษฐานก่อน
ครับ ครับ
อธิษฐานบัดนี่ที่มาเนี่ยวันว่าเขาเอาฮอเฮลิคอปเตอร์น่ะ มาถวายอาจารย์ใส่เด้อเพื่อสิได้ใช้งานสิไปใช้มันสิสะดวกเพิ่นว่า
หือ ฮ้อ ฮ้อหยังก่อนนะอาจารย์
สกูตเตอร์
เฮลิคอปเตอร์
ห่อไหมห่อ
ฮอ
ฮอโอ้เฮลิคอปเตอร์
โอ้
เออเฮลิคอปเตอร์น่ะ
เฮลิคอป เฮลิคอปเตอร์
เออ
ก็เอิ้นฮอนะบ้านเฮาเอิ้นฮอ
เออคือเน้นคำนะหั่นแหละ
เอาเอิ้น
ครับ
เฮลิคอปเตอร์
มาถวายข่อย
ครับ
โอ้ยไปขี่เป็นบ่ขี่บ่ยากดอกอาจารย์ว่าซั่นก็ได้ขึ้นคำแล้วแล้วเนาะโอ้ยวันๆแต่ตกใจตื่นพอดี
ครับ
อืม
โอ้ยว่ะเมื่อคืนฝันอีก ฝันอีกแล้วอธิษฐานสวดมนต์แล้วอธิษฐานนั่งสมาธิ
ฝันว่าจั่งใดพอเมื่อคืน
สาธุเด้อถ้าแม่นอีหลีให้ผู้ข้าได้ให้เขามาเห็นมากินมาทานนะบ่ซั่น
ครับ
ฝันว่าก็ ตั้งโต๊ะจีนเนี่ยเต็มนะ
โอ้
แบบโอ้ยพอจะสดยังไงนะห่วย
เสียงตัวนี้บ่ครับปู่
โอ้ยข่อยอธิษฐานถ้าแม่น
สดยังไงเลยติ
ถ้าแม่นตัวสี่สองแปดนี่
เออ
มาโอ้ย
เนี่ยเขาเซอร์ไพรส์เพราะว่าจะว่าสิว่านึกว่าสิบ่มาแต่เลย
มา
เก็บเอาเก็บอบอุบอิบไว้ก่อน
ครับ
เออนั่น
ผมนี่คันว่ามามาน่ะ
นั่นแหละ บัดนี้ สิเอาบ่ล่ะศีลหน้า ส่วนยามมื้อเช้าให้สิมาทันบ่มันจะมันเกิดสิบโมง
ชิ้นชิ้นหน้า
มื้ออื่นวันศีล
วันใดล่ะมื้อ
บ่มาเลขออกพู้นแหล้ว
ฮะ
หลังเลขออก
บ่หมายหมายถึงหลังเลขออก
เพิ่นแล้วก็บ่เฮ็ด
โอ้หมายถึงไอ้หมางวดใหม่ตัวนี้
หมายถึงงวดหน้างวดหน้า
ตำหลักนะอยากเฮ็ด สิบห้าค่ำพู้นแล้วมันหั้งสิคัก
โอ้
โอ้แสดงว่างวดนี้นี่คือกำกำเรียบร้อยแล้ว
พอแล้วจบแล้ว
จบแล้ว
เดี๋ยวบ่เฮ็ดบ่บ่ได้สิไปเฮ็ดสับสนจังได๋นะขอแล้ว
งวดนี้
ครับ
แต่แม่นเพิ่นให้แล้วสิมาหยังจ้อแจ้งอีกสิว่าอีก
อืม
อันนี้คือเขามองข้ามช็อตไปเลยงวดนี้
เออข้าม
เรียบร้อยแล้ว
แต่แรกที่ข่อยคุยหั่นข่อยว่าสิบห้าพุ่นเด้เจ้ามามา
ว่าถึงงวดหน้า
อืม
เอามาแต่ สนองให้รถแล้ว เจ้า
เออ
สิบห้าค่ำสิบห้าค่ำค่ะ
สิว่า แต่หลักว่าสิเฮ็ดสิบห้า
ตรงกับวันที่ใด
สิบห้ามันวันที่เท่าไหร่สิบห้ามื้ออื่นนี่บ่
เออบ่เออมื้ออื่นนี่แหละบ่เขียนข่อยกวนหัวไปหยังเดิน
บ่สิบห้าเดือนหน้า
อืม
แม่นสิใหญ่ละมื้ออื่น
เออสิบสี่เป็นสิบห้า
อืม
อืมบ่บ่หลาคันว่าได้แล้วก็บ่เอาละอาจารย์
โอ้ยบ่เฮ็ดเฮ็ดจังได๋
รอบรอบ
ครับ
รอบหลัง
อันนี้เฮาเฮาเว้าถึงงวดหน้านี่
ฮะ
งวดหน้างวดหน้างวดหน้า
งวดหน้าเจ้าสิออกแต่เช้าบ่สิเอากลางคืน
โอ้ยเอายามมื้อเช้าซะอย่าเอาคืนตัวซุมหนึ่งถือเกิบเตรียมแล่นเอาซุมหนึ่ง
แม่นแต่ว่าเจ้าจะมาทันข่อยบ่ ผลไม้คือเก่าอย่าลืมสีเด้อบัดนี้
โอ้เช้าผาดสีติ
ภาษี
โอ้ยคันงวดนี้นี่บ่อึดแฮงหลายสีบัดแฮงสิหลายคัก
เออ
คันงวดนี้เข้านี่โอ้จะแม่นหลายสิหลายแต่ เอฟ ซี นี่
อืม บอก เอฟ ซี นั่นแหละทุกคน
ครับ
เชื่อบ่เชื่อแต่ให้ลองมันเป็นแนวทาง
ครับ
ครับ
เออ เออข่อยนี่บ่แม่นเว้า ข่อยนี่เพิ่งอยู่แล้วอัตตหิอัตโนนาโถข่อยเพิ่งข่อยไปก่อน
อื
ครับ
ม
ข่อยข่อยผิดหวังมาหลายงวดแล้วงวดนั้นที่ออกเจ็ดสองหก
อัน อธิษฐานสองขึ้นฝันได้ห่อครับได้กินโต๊ะจีนนั่นบ่ครับ
เออ
อืม
โตสี่สองแปดนี่เนาะ
ข่อยอธิษฐานไปเรื่อยๆอีกแหละ
ครับ
เออ
สี่สองแปด
คันมีความคืบหน้าจั่งใดอาจารย์ก็ฟ้าวบอกแต่เว้นฟ้าวบอกแต่ไวแน่
บ่ เลขนี่มีขึ้นก็มีลง
ครับ
สมมุติว่าเฮาว่ายาข่อยสวดได้สี่สองแปด
ครับ
ครับ
ว่าหันมันสิลงมาส่วนมากมันจะเป็นสี่สองแปดว่าหันมันจะเป็น ห้า อ่าก็ห้า ห้าศูนย์สี่เนาะ
สี่ศูนย์ห้า
สี่ศูนย์ห้า
ห้าศูนย์สี่ สี่ศูนย์ห้าสินะบนลงล่าง ก็เป๊ะ
โอ้มันมันขึ้นสิ
อ๋อแต่คืองวดนั้นคือ
บัดบัดนี้สิเรียงจังไดบัดนี้งวดนี้อาจารย์
นั่นแหละแต่ก็เลี้ยงให้ได้เด้
โอ้สี่สองแปดนี่
เออ
เอาเลขสี่มันอยู่ใต้บ่แม่นบ่ครับมื้อนั้นว่าเลขเลขแปดอยู่ใต้บ่แม่นบ่
บ่ แปดอยู่ใต้
โอ้แต่ว่าเอาขึ้นมาไว้ทางหลังคันมันอยู่ใต้ซั่นน่ะ
เออ
อื
เพราะว่าอันเลขธูปข่อยเคยเฮ็ดไปครั้งที่สองที่สามเองเด้อ
ครับ
ข่อยบ่ฮู้ข่อยเรียนรู้เขียนก็จุดแม่น
อืม
ครับ
ที่ธูปหรือกระดาษมันจะอยู่ในในพิธีเฮาคือเก่า
ครับ
ครับ
เฮามื้อนั้นเฮาจะเล่นทั้งเหนือทั้งเต้ยดีกว่าเออแม่นบ่
ทั้งเนี่ยทั้งเตยเลยวะ
ครับ
เออบัดนี้ก็สิว่าธูปมันสิดีกว่านี่ที่มันสังเกตมันเข้าทุกงวด
ครับ
เพราะว่าธูปมันเป็นสื่อสารเด้กับวิญญาณเด้
ครับ
กระดาษบักหลอดนี่มันบ่ได้สื่อสารหยังเด้ สื่อสารแต่เฮาคำเว้าเฮาซื่อ
วันนี้ปู่มั่นใจตัวสองตัวหรือสามตัว
เออ สองแปด
กับบักหลอดนี่แบบ
สองแปดกับสองสี่เท่านั้น
เอาไอ้เลขบักหลอดตัวใดก็มื้อนั้นน่ะปู่
หกแปดโอ้แปดหก
สี่สองแปด
บ่แม่นเลขบักหลอดเฮาแหม
เลขบางรอนนะแปดหก
แปดหก
แปดหก
สอง สองตัวเป็นสองสี่กับสองแปดบอกปู
แมน
สองสี่สองแปด
ขอย่านล่างลึกหรือสี่ขึ้นบนแต่ ข่อยเฮ็ดไว้อยู่ตัวกลางก็ซื้อลอต